ตอนนี้อยู่ในโครงการแล้วนะครับ แล้วยังไงต่อวะเนี่ย ต้องไปทางไหนต่อล่ะครับ
แล้วก็มาสะดุดตากับรถเหล็กคันนี้ครับ โคตรสวยเลยครับทุกคน คันใหญ่มากประมาณหนึ่งต่อสิบเลยนะ มีแต่รถแบบของเล่นโบราณโบราณเก่าๆนี่ ถ้าใครเป็นสายนี้นี่ก็มาได้เลยนะครับ แถวตึกแดงนี่ เห็นโลโก้แล้วมันสะดุดตามากๆเลยครับ อยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของตึกมิก เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันครับว่ามันคืออะไร
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จตุจักรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เราแบบว่าช้อปปิ้งกันมาบ้างนะครับ วันนี้บรรยากาศนี่เหมือนฝนจะตกด้วยนะ ไม่รู้จะได้เดินหรือเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะฮะ กว่าจะไปถึงก็ประมาณบ่ายสอง วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ไปกันครับ ถึงแล้วถึงแล้วจอดรถแล้ววันนี้ฝนจะตกด้วย ต้องพกร่มไปด้วยนะครับ ต้องมีผ้าเผื่อเช็ดหน้าเช็ดตาเหงื่อออก ตอนนี้เราเอารถมาจอดกันที่ลานจอดรถของ บี ที เอส นะครับ ไป
คือผมเนี่ยไม่ได้มาเดินเล่นที่จตุจักรเนี่ยนานมากๆแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ ปีได้เลยนะ โอ้โหจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่มาเนี่ยเมื่อไหร่กันครับ
อันนี้อยู่ในโครงการแล้วนะครับ แล้วยังไงต่อวะเนี่ย ต้องไปทางไหนต่อล่ะครับ โอ้ย ไม่ได้มานาน ไม่ได้มานานจริงๆ ตั้งหลักไม่ถูกเลยครับ แล้วตรงไหนมันจะมีของแบบของมือสองให้เราได้ไปเลือกดูวะเนี่ย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม เดินมาถึงตรงนี้เนี่ยได้ยินแว่วๆก็เลยลองมาแวะชิมดูสักหน่อย
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่บอแรกซ์ หมูล้วน ไก่ล้วน น้ำจิ้มรสเด็ด แวะชิมได้เลยครับ
เฮ้ย ปรากฏว่าโคตรอร่อยเลยนะครับ ใครที่ไปจตุจักรเนี่ยลองแวะไปชิมดูนะครับ ของเขาดีจริงๆ อร่อยจริงๆ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบงานเสื้อผ้านะ ของตกแต่งตัวผู้หญิงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยข้ามมาที่ตึกแดงฮะ
โคตรร้อนเลย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตึกแดงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ชั้นล่างนะ ดูกันว่าเขามีอะไรขายบ้างนะครับ แต่ว่าที่ตึกแดงเนี่ยจะเป็นแบบตึกที่ขายแต่ของมือสองนะส่วนใหญ่ ไปตามดูกันครับ
ก็อย่างที่บอกครับผม บริเวณตึกแดงเนี่ยเขาก็จะขายของมือสองนะครับ แต่ว่าพอเดินดูๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบพวกของสะสมโมเดล figure อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบพวกของใช้โบราณของเก่าๆเนี่ยเยอะมากเลยครับ นี่จักรยานสองคันสามคันตรงนี้นี่โคตรเท่เลยนะครับ มีแบบเป็นเครื่องแบบสมัยโบราณด้วยนะแล้วก็มาสะดุดตากับรถเหล็กคันนี้ครับ โคตรสวยเลยครับทุกคน คันใหญ่มากประมาณหนึ่งต่อสิบเลยนะ
เท่าไหร่ครับพี่คันนี้ สามพันครับ สวยมาก
ก็ด้วยความที่มันเป็นรถเหล็กเป็นแบบรถของเล่นโบราณนะครับเป็นของเก่าของสะสมฮะราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงครับผมดูทรงแล้วแถวนี้ไม่น่าจะมีของที่เราต้องการนะครับดูดิเห็นไหมมีแต่รถแบบของเล่นโบราณโบราณเก่าๆนี่ถ้าใครเป็นสายนี้นี่ก็มาได้เลยนะครับแถวตึกแดงนี่รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม สุดท้ายเนี่ยก็ข้ามฝั่งเข้ามาในฝั่งของจตุจักรเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็มาเจอร้านของเล่นนี้เป็นของเล่นแบบยุคปัจจุบันนิดนึงครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของเล่นแบบของเด็กๆนะฮะพวกปืนเนิร์ฟพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรเงี้ยเยอะมากเลยครับแล้วก็เดินเดินผ่านมาที่หน้าตึกมิกเห็นโลโก้แล้วมันสะดุดตามากๆเลยครับอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของตึกมิกเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันครับว่ามันคืออะไรพูดให้ตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละครับความจริงแล้วผมตั้งใจจะมาร้านนี้แหละเออแต่พอขึ้นไปเท่านั้นล่ะครับโอ้โหผิดหวังเลยฮะร้านพี่เขาปิดครับผมคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าของเล่น อาร์ ซี รถบังคับเซ็งเลยครับขึ้นไปแล้วร้านพี่เขาไม่เปิดนี่แต่ภายในตึกมิกเนี่ยชั้นสองเนี่ยก็จะมีร้านที่ขายแบบพวกโมเดลเนี่ยนะครับคือเยอะมากนะฮะทุกคนที่มานี่คือต้องแวะเลยนะครับถ้าเป็นสายโมเดลเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะฮะร้านนี้นี่ถูกใจนักสะสมโมเดลแน่นอนครับผมเพียบๆเลยเต็มร้านเลยนะ
สรุปวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดินจนแบบโอ้โหเสื้อนี่เปียกหมดเลยอะ ตั้งแต่บ่ายสองจนห้าโมงเย็นแล้วนะฮะร้านของเล่นที่เราตั้งใจจะไปเนี่ยก็ไม่เปิดด้วยนะครับวันนี้ได้แค่เสื้อมาแค่สองตัวเท่านั้นฮะที่เหลือก็ไม่ได้เลยเลยครับผมภารกิจวันนี้แบบเฟลมากครับผมนึกว่าจะได้ของเล่นกลับไปทำอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ดูแล้วนะฮะเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้มีของเล่นมือสองเยอะๆเนี่ยต้องไปที่คลองถมกลางคืนนะครับ ถึงจะแบบเยอะมากๆนะฮะ แต่ถ้าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้ากับของกินเท่านั้นนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตามนั้นครับทุกคน วันนี้ไม่ได้อะไรเลยฮะ
ก็คิดซะว่าผมพาทุกคนมาเดินเล่นจตุจักรเท่านั้นเองครับสรุปไม่ได้อะไรเลยนี่ได้ชาอีกสองแก้วกลับบ้านครับผม